เอาละ โอ้โห อือหืออือหืออือหือดูดู ตัวใหญ่นะ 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 โอ้โห โอ้โหซูฟี่อะ โอ้โห โอ้โหโคตรใหญ่ตัวนี้ โอ้โห ใหญ่นะโอ้ลงคอเลยอือหือ อือหือลงคอตัวนี้ โอ้ไซส์ประมาณ โอ้โห โอ้โห ปาดลงคอเลยตัวนี้ โอ้โห ปาด โอ้โหเหยื่อครับโอ้โห โอ้ยตัวนี้ยังใหญ่ครับตัวนี้ ปาด โอ้โห โอ้โหโคตรใหญ่ครับตัวนี้ ปาดโถ โอ้โห ใส่กลูกันครับเนี่ย